สวัสดีค่ะ มาต่อกับข้อที่ 5 นะคะ ข้อที่ 5 คือสระว่ายน้ำแห่งหนึ่งนะคะ มีขนาดภายในเนี่ยยาว 30 เมตรนะคะทุกคน นี่ก็มีรูปประกอบเนาะ นี่คือ 30 เมตรอยู่ตรงนี้ ทีนี้นะคะ และก็กว้างเนี่ย 15 เซนติเมตร เอ๊ะ 15 เมตรนะคะ นี่ 15 ตรงนี้ อันนี้คือยาวและอันนี้คือกว้าง ทีนี้เขาบอกว่าพื้นสระเอียงลาดลงจากระดับตื้นที่สุดนะคะ 1.5 เมตรนะคะ ไปสู่ระดับที่ลึกที่สุดนะคะ 3 เมตรค่ะ อันนี้คือตื้นสุดๆเนี่ย 1.5 นะคะ ส่วนลึกสุดๆเนี่ยก็คือตรงนี้นะคะ 3 เมตรดังรูปเลยนะคะ คำถามนะคะก็คือว่าจงหาว่าเนี่ยสระนี้นะคะมีพื้นที่ผิวข้างนะคะภายในเนี่ยทั้งหมดเท่าใดทุกคน แล้วก็หาพื้นที่ผิวข้างภายในสระนะคะ ทุกคนก็ ครูขอเขียนไว้ก่อนเนาะ ฐานของเรานะคะก็จะยึดตรงนี้นะคะก็คือเป็น สี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู นี่ก็คือตรงนี้นะคะ ครูลากไม่ได้ นี่นะคะ ทุกคนนี่แบบนี้ สี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ กับด้านตรงนี้เลย นี่ ซึ่งสี่เหลี่ยมคางหมูฐานของเรานี่มีทั้งหมด2ฐานเนาะ ครูก็คูณ2ไว้ก่อนเลยอ่ะ คูณ2ไว้ก่อน นี่ ทีนี้นะคะ พื้นที่ก็คือสูตรเศษ1ส่วน2คูณนะคะ ผลบวกของด้านคู่ขนานนะคะ ด้านนี้นะคะ กับด้านนี้นะคะ บวกกัน อันนี้นะคะ ยาวกับนี่ด้านตรงข้ามของสี่เหลี่ยมผืนผ้านี่ ยาวเท่ากันนะคะ ก็คือ 1.5 ตรงนี้เนาะ 1.5 นี่ 1.5 ดังนั้นก็จะได้ 1.5 นะคะ บวกกับตรงนี้ด้านคู่ขนานก็คือบวกกับ 3 ค่ะ และก็คูณกับระยะทางของด้านคู่ขนานกันก็คือจากนี่ถึงนี่นะคะ นั่นก็คือ 30 นะคะ ทุกคนเป็นความยาวปั๊บไป นี่เราก็ได้ฐานแล้วต่อไปนะคะ ผิวข้างตรงนี้กับตรงนี้ผ่านไปแล้วก็เหลือฝั่งนี้นะคะเนาะกับฝั่งนี้นะคะ จะเห็นว่าตรงนี้นะคะ พื้นที่แผ่นสีเหลืองๆนี้ก็เป็นรูปของสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะซึ่งมีพื้นที่ก็คือกว้างคูณกับยาวนะคะ กว้างก็คือ 1.5 อยู่ตรงนี้เนาะส่วนยาวตรงนี้นะคะ นี่มันจะมีความยาวเท่ากับนี่ 15 นะคะ ทุกคนก็จะได้เป็น 1.5 คูณ 15 ค่ะ และก็บวกกับนะคะ ข้างฝั่งนี้ก็เป็นรูปของสี่เหลี่ยมผืนผ้าเช่นกันนะคะ ก็คือมีกว้างตรงนี้คือ 3 ยาวก็คือ 15 ค่ะ ก็คูณกัน นี่แบบนี้เลยนะคะ ทีนี้พอเราคูณกันเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าจะได้ตรงนี้นะคะ คูณกันดูเนาะก็ได้ทั้งหมดเป็น 135 นะคะ แล้วก็บวกกับนะคะ ตรงนี้คูณกันนะคะ ก็ได้เป็น 22.5 ค่ะ บวกกับตรงนี้นะคะ คูณกันได้เป็น 45 ค่ะ ดังนั้นนะคะ รวมกันทั้งหมดก็ได้เป็น 202 นะคะ จุด5 ตารางนะคะ พื้นที่เนาะ ตารางเขาให้เป็นเมตรก็ตารางเมตรค่ะ ดังนั้นเราก็สามารถที่จะตอบได้เลยนะคะว่าสระนี้นะคะมีพื้นที่ผิวข้างภายในนะคะ ทั้งหมดก็คือ 202.5 ตารางเมตรค่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับข้อที่ 5 นะคะทุกคน